เอาละครับท่านผู้ชมเปิดมาแม่งกูเจอเลยเว้ย
โอเคผมจะเปิดคลิปให้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับช่อง อะไร ลืมชื่อแล้ว ซิกค่ะเป็นลักกับฟาซิก ใช่ไหม
มันอยู่ไหนวะ
อยู่กับลักคาซิกเช่นเคยนะคะ
มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ
ใช่เลยครับ รักกับ คาซิกเลย อย่ามาหาผมนะเฮ้ย อย่ามาหานะเฮ้ย อย่ามาหานะโว้ย
เขาวิ่งเล่นอยู่เนี่ย
บ้านใหญ่เลย บ้านของเรา หน้ากาก
ง่าอูแม่งวิ่งตามกูทันด้วย
อย่าวิ่งมาบ้านใหญ่นะโว้ย
ไม่มีใครวิ่งมาบ้านใหญ่ทั้งนั้นแหละ
นี่เนาะหายากเล่นยาก ผมก็บอก
แม่งเอ้ย
โอ้ยเหี้ยโอ้เส้นต้องชื่อหมาใครจะไปเห็น เส้นกันนิดเดียวใครจะไปเห็นได้วะมาหาเพื่อนดีกว่า
มันไม่ไล่พี่แฮมละบัส
เห็นอยู่
บัสอยู่ไหน
มันกำลังหาอยู่
หิวกูด่วนพวกสูหิวกูด่วนเฮ้ย หิวกูเดี๋ยวนี้ มาแล้วผีมาแล้ว เฮ้ยแม่งเอ้ย
แล้วหลัง ไม่มีใครดึงให้
ยัง กูจุกได้ตั้งนาน ไม่มีใครหิวกูเลยพวกสองตัวนั้นก็อยู่ด้วยกันมึงเสือกไม่หิวกู
ไม่มีใคร
กูยังไม่ทันได้ให้พรใครเลย
หลังมือ ด้านหลังมือ มาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย Come on baby baby come on baby come on
นี่กูพังด้วยเลย
baby come on เนี่ย
โทเทมอยู่ไหน
หลอกเรียกคานเข้ามา
โอเคกูเจอโทเทมละมึง
ช่วยด้วย <laughs> กดผิด
โทเทมอยู่ไหน
กดผิดช่วยด้วย
โอเคกูเจอโทเทมละ
ช่วยด้วยกดผิด หัวจิ้งไปใส่มัน
เอามาหิวหิวหิว
ช่วยด้วยผมอยู่ตรงโน้นเลย
หิวก่อนก็ได้เอา
เอ๊อยู่ตรงโน้นเลย ตายแน่ๆ ให้ก็ได้ช่วยด้วย ได้โปร
เจอ Nurse ให้วิ่งสวนกระแสมันให้ดูลายมันถ้า
ด ยังไงอ่ะผม
หันหลังไปดูมันดิ
กดไม้แล้วมันมือมันไปกดกิ้งใส่ตัวมันหมดทีเนี่ย ไปเลยไปเลยไม่ต้องหิวกู ไปเลยเดี๋ยวฉันรักษาให้ มันไม่มาหรอกเพราะฉันมี
นี่กูเสกปูนแม่งเลย
ไม้แล้วไม่ใช่หรอวะ
กูเสกบูนเลยมึง สนุกเฮฮา สนุก อะไรนะ
ดูเฮฮาปาร์ตี้ วิ่งมาแล้ว ถึงเวลาการใช้ตายาก
ห้องวีอยู่บ้านเล็ก
ไม่รู้เดี๋ยวผมรู้ข้อมูลหมดแล้ว โอ้ ภาพกระตุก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 เลย
เออเข้าบูนเลยก็ได้
แมนนี่ผมจำได้ว่ามันมีเครื่องปั่นไฟอยู่เพราะผมเล่นบ่อย
เล่นยูแมสบูนนั่นแหละ
เป๊ะ 300% ใส่อะไรวะ ไม่รู้อ่ะ ใครมาเล่นตายยากที่สุดบ้าง เดี๋ยวกูฆ่าตัวเองเลย แต่มันลุกเองได้ด้วยนะเออเนี้ย แต่กูลุกเองทันไหม
ไม่รู้ เล่นอยู่แถวๆบูนนั่นแหละ มันมีเอฟเฟกต์
ครับโอ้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 วิ่งไปเป๋มาแล้ว วิ่งแบบเป๋มาแล้ว ไปอยู่ตรงนั้น ประตูเหยียบบ้านเล็กนะ
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
บ้านเล็กอยู่ตรงนี้แหละ
บ้านเล็กอยู่นี่เลย
บ้านใหญ่บ้านใหญ่แถวบ้านใหญ่ เพราะผมอยู่แถวบ้านใหญ่ นะ อยู่ห้องนั้นนะ
มันโดนไล่อยู่นี่
ตายยากตรงนี้
ไปช่วยเพื่อนก่อน เออกูกำลังไปกูกำลังไป
ไม่ต้องมา
ไปเลยไปไปไปอย่างน้อยๆพี่แฮมขอ ล่อมันก่อน เอา
ไม่นะผมล้มหยอกหยอกไม่ทัน โอ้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 วิ่งมาดิวิ่งมาดิว้ายแม่งกดไม่ทันอีกแล้ว ผมบอกแล้วตายยากนะ ลูกเอง มันอุ้มผมก่อนเลย หาย มันอุ้มผมก่อนเลยช่วยด้วย เฮล มันกำลังพุ่งไป ช่วยด้วย เยี่ยม มัน
มาแล้ว
เรียกอะไรกระโดดตัวตาย
มันไล่พี่แฮม ไม่
แฮม มันกำลังกระโดดตัวตาย
เฮ้ย อุตส่าห์จุให้พวกสูตั้งนาน
ด้วยมันกำลัง
พวกมึงทำกันอย่างนี้เลยเหรอ ไอ้พวกเหี้ยนี่ ไอ้พวกควายเอ้ย ไอ้พวกควายทำไมไม่เหี่ยว ไอ้พวกควายเอ้ย ไอ้พวกควายเอ้ย ไอ้พวกควาย จะรอดอยู่แล้วไอ้พวกควายเอ้ย
ช่วยด้วยพาผม
ไอ้พวกควายเอ้ยลูกเองเลย ลูกเองบัดเดียวนี้เลย ไอ้พวกควายเอ้ย ถามจริงจุติ22จริงหรือเปล่าเนี่ย อย่าเอา perk นี่อย่าเอา perk ตายเองมานะเอาหน้าเนี่ย บาดนั่นแหละ เอาไว้ให้โดนตีก่อนเถอะ โดนตีฮิตเดียวก็ไปสวรรค์แล้วหมายความว่ายังไงเนี่ยฮะ ตีสองเครื่องสุดท้ายก็แทนที่จะชนะก็ไม่ชนะโอ้ย มันไม่ได้เฮียหรอก โจ๊กให้สูตั้งนานสูทำอะไรกันอยู่เนี่ย จุติ22คุณละเงืดจริง
เขากำลังไล่กัด
ไอ้โง่ จุกเด็กตั้งบ่อึดบ่อยากแม่งจุติ22มันเอา perk อะไรไปนะจุติ22น่ะ โอ้โห มึงเอา perk เงียบไปมึงจะไปเนียนกับใคร โอ้ยกูจะเป็นลม โคตรเชียร์เลยโว้ย ตายแน่เราตายเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเป๊ะ
เราตายแน่
ตีดินตีดินตีดินไปละไอ้
บ้านพักตากอากาศ
โอ้ยนี่มัน
ฟาร์มออโต้เฮเว่น
I can war I <laughs> can war มีขวานด้วยไง
ไม่มีใครวิ่ง พี่แฮมยังไม่ได้วิ่ง
I can war I can
เดี๋ยวพี่แฮมขอเช็คโทเทมก่อน
โอ้ย
โอเค พี่แฮมเจอโทเทมแล้ว
ไม่ผมจะดังไฟ
ไปก่อนเลยก็ได้ เออ ชาร์จไปก่อน เดี๋ยวพี่แฮมขอจุดโทเทมก่อน
โอ้ค้าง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 
What
อยู่แกแล้วไงผมต้องรอเคสเล่นอ่ะเดี๋ยวจบตานี่ก่อนเดี๋ยวค่อยถอด มันทำให้เครื่องเย็น โอ้ยเห็นไหม
เกี่ยวอะไรกับเขา
ใครพูดอ่ะขอเคสก่อน เกมไม่เล่นเลย ก็ถอดเกมได้คุณเรื่อยๆดี ว้าย ไหนวะ ฮันชิวะไฮเดสเตอร์ โอ้โคริโบโคริเด
perk คำสาปอีกแล้วเหรอ perk คำสาปของลาลาบายอีกแล้วเหรอ
ตาบอด
เดี๋ยวเปิดมาพวกมึงเจอกันเลยเหรอ เราต้องไปปั่นบ้านใหญ่นะเนี่ย ถ้าเป็นลายเนี้ย ไม่งั้นมันจะโซนเครื่องแถวแถวกลาง map ได้สบายเลยนะเนี่ย ถ้าเครื่องติดกันอ่ะ
แล้วมันกำลังจะวิ่งมาหาเรา
ไม่รู้ ให้ได้ยินเสียงตุบตับก่อน
แล้วมันปาขวานอัดหัวผมอ่ะ
อันนั้นก็ชิบหายหน่อยนะ
มันปาเล่นมาอัดหัวผมอ่ะ
โอเคจบละ ดูอีกคนมันโยนเรียบร้อยละ
ได้ผมเห็นอยู่ผมกำลังจะบอกเลยว่ามันโยน ผมคือไอ้คำบอลไปปาไม้อัดหน้าเลย เสียงว่ะได้ยินเสียง
เสียงบูนพี่แฮมเลยเหรอ
ก็ตกใจหมดผมจะเตะบูนแตกนี่เมื่อกี้
พี่แฮมพร้อมออกท่อ
ยังไง
พี่แฮมมี perk มองทุกอย่าง
มีแผนที่แต่ผมไม่ ตอนทำไง ผมได้ยินเสียงถ้ามันอัดถ้ามันผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ผมเห็นตัวมาแล้วผมเห็นตัวมาแล้ว
อยู่ไหน
นั่นนะมันอยู่แถวบ้านใหญ่ มันอยู่แถวบ้านใหญ่ตอนนี้กำลังวิ่งไปตรงเครื่องที่เราเสร็จแล้ว กำลังวิ่งไปตรงเครื่องที่เราเสร็จแล้ว เดี๋ยว
มันน่าจะไปมอดบูนพี่แฮมอะ
มันจะวิ่งไปตรงเครื่องเราแล้วเครื่องที่เราเนี้ย มาหมดแล้วเนี่ย
ไปไปไปค่อยๆใจเย็นๆ ใจเย็น
ผมจะไม่โผล่ตัวออกไป
กับแก่ <laughs> กับแก่
โอ้ยไอ้กอดเสียงหัวแสบจัง
แซ่บสิ เดี๋ยวพี่แฮมไปหาโทเทมไฟหน่อย
เข้าบ้านนะคะ
เสียงอะไร พี่แฮมหาโทเทมไฟนะ
ผมจะซ่อนอยู่ในบ้าน บ้านเล็ก มันไม่เห็นผมหรอก เดี๋ยวไปก่อน เสียงอะไรเพื่อนเสียงอะไรอยู่นะโอ้ยตกใจหมดโอ้
หาโทเทมไฟเล่นสิ
เดี๋ยว เตะเลย มันจะเล่น
อย่าส่งเสียงสิ
โอ้โห
เรียบร้อย
เดี๋ยวกลับหาหาหาเลย ผมจะวิ่งรอให้นะ
โอเคพี่แฮมเจอ โทเทมไฟมันละ อย่าวิ่งสิมันเห็นรอยเท้า
ก็เตรียมนะ
โอ้ยบัสเอาอย่ามาอยู่ด้วยกันสิอย่ามาอยู่ด้วยกันไป
ได้ ไม่ไล่กันมาดิไอ้เหี้ยกูคือไอ้คุณบอ แม่งควายชิบหาย เฮ้ย
อย่าวิ่งมาแถวนี้นะพี่แฮมกำลัง
I can walk I can walk I can walk
เสกบูนให้อยู่
Woo I can walk sure I can โอ้ย I can walk ขอโชคดีมีชัย เตรียมหาท่อเลยไม่ต้องห่วงผม เตรียมตัวหาท่อเลย พี่แฮมเตรียมตัวหาท่อเลย
จ๋า เรียบร้อย
ยกหาท่อไป
มันเห็นเขาแล้วมันเห็นเขาแล้ว
ปัก ปัก
หลบได้
ผมไม่
เขาหลบได้เขาหลบได้
ไปละจริงๆไม่มีคำว่าอยู่รอดไปละไม่อยากอยู่แล้ว ผมอยากให้พี่แฮมเจอท่อเลยนะ
จะเจอหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย
ลองตกนะ ปลาผมจะตายแล้ว พี่แฮมเจอกัน
มันมอดบูนพี่แฮมละ
เจอกันโลกหน้า เจอกันโลกหน้านะพี่แฮม ไอ้กันบอย ตายหมดเลย เอตายหมดเลย เออพังหมดเลยเอาไว้ตายหมดเลย
ตอนนี้ผีคงยิ้มหวานนะอู้ทำไมกูเจอไก่วะเหรอ อุ้ย
มันปาตัวผมน้ำปักเลย กำลังจะวิ่งโล่เลยดาปาตัวผมน้ำปักเลย
ต้องไปเล่นในแมสทึบอะ ไปเล่นในบ้านใหญ่
โมโหกับผีรู้ไหมยังไงมันตีผมยังไงรู้ไหม
อืม
มันตีเจินผ่านฮะ ซึ่งผมไม่เคยตีโดน
อืม ช่างน่าสงสาร
ตายยากเลเวล2
จะเป็นลม
ตายยากเลเวล3เล่น ต้องหา perk เปลี่ยน perk ดีกว่า
มี perk ของจีซัดกังฟู
perk 3วันนี้วันนี้ชีวิตจะใจแข็งแรง ทนทาน8 วิ ทำเพื่ออะไรทนทาน8 วิ เอา map ไปอีกดีกว่า
เอาไปสิ
สอง map อะไรสมุดไม่อยากรู้ กดสิกด
map สมุดก็ map เรือใหญ่ไง
เรือใหญ่อะไรยังไม่รู้จัก โอ้ย
บัสเคยได้แชมป์ PUBG ไหม
แชมป์อะไรที่หนึ่ง
PUBG ใช่ที่หนึ่ง
ได้เหรอเคยได้กับพี่คนหนึ่ง แต่พอตาต่อไปแม่งไม่ได้รู้ไหมยังไง
เนี่ย
เพราะผมตายโง่ๆอ่ะ
อืม
แม่งพวกผมกับพี่เขาแม่งกำลังวิ่งเล่นกันมันๆอ่ะวิ่งกำลังเอามีดไปจ้วงแทงเขา แบบผมก็บอกว่าพี่ผมเห็นมีคนลงที่นี่อยู่นะรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
โอเคเราตายเนี่ย
แม่ง มันออกมาช่วยเพื่อนมันเนาะโดยการถือลูกซองวิ่งออกมา
แล้วก็อายิงอัดโป่ง
ยิงอาดผมยังไงผมก็บอกพี่นี่ลูกซองพี่วิ่งเลยพี่ มันตามจิ้งยิงไล่เลย
ลูกซองจ้าแมงเบะ
ลูกซองย่างแหม โอ้ ชิบหายแล้ว
เราตายเนี่ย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 
ชีวิต ทำ
ชีวิตฉันโดนทำลายโมลิเนี่ยแน่โมลิแน่แน่
โอ้ยไม่ติดอีกแล้ ว เชนซอแมน
ฮิลบิลลี่เหรอ
เชนซอแมนโอ้ไม่
เชนซอแมนเชนซอแมนตัวนี้ไม่น่ากลัวเท่าเชนซอแมนปัดข้างหรอก
เชนซอแมนร่างสองที่มีเลื่อยอยู่สี่เลื่อย 1 2 3 4
เจอแมกนิโต้ก็จุกคาที่
จ้าเลยนะ
เจอแมกนิโต้ก็จุกคาที่ไอ้พวกเหล็กทั้งหลายเลย
มันต้องเดดพูล ตอนนั้นนะแบบพลังจิตทรงพลังจัดทำลายทีมนี้ได้หมดเลยแต่เดดพูลเข้ามาด้านหลัง
ลมหายใจไม่ออกอีกแล้วจ้า
ไอ้คำบอกผมอยู่หน้าประตู อยู่โซนบ้านเล็ก ชีวิตฉันโดนทำลาย
มันเลื่อยไปแล้วมันเลื่อยไปแล้ว
ดูร้ายโอ้ยชัว ชิงเชียงยานชิงชิงเชียงชีโน จีนใช่ไหมนะไม่ใช่ญี่ปุ่นหรอญี่ปุ่นใช่ไหม
อะไรจ
ญี่ปุ่นีอ๋อเลยอักษรเหมือนญี่ปุ่นเลยฮะ
น
บางตัวอักษร อิสมายบิงชิลินเมื่อวานนะจำได้ไหม ที่พี่หอม
ทำไมหัวใจกูขาววะ
ขี้ขาวตาขาว ห้องน้ำอยู่ดีขี้ขาวนะ
ผีอยู่แถวเนี้ย
แล้วตาขาว
โอเคกูเจอโทเทมอันนึงละ เนียนต่อไปนะเนียนต่อไป
ป้อง ผมตกใจเสียงปืนพี่ยามนะก็เลยลั่นไกลไปหนึ่งนัดอะ แต่ต้องรีบขึ้น
จำได้ว่าเห็นโทเทมอยู่แถวนี้ไปไหนแล้วก็นี่ เสกโทเทมจ้า
มันหมุนเล่นตัวนี้มันกำลังเดินหาใครอยู่ไม่รู้นะกำลังเดินเล่นอยู่นะ คือพี่จะโดนหัวให้มันเห็น ตอนแรกผมเห็นอยู่มันอยู่แถวๆประตูอ่ะ ตอนนี้เพิ่งเสร็จไปอ่ะ
เรียบร้อย
แล้วมันกำลังจะวิ่งไปหาพี่แฮมแบบพี่นะ เออที่ผมพูดจริงนะ ต้องรีบวิ่งหนีจากตรงนี้แล้วมันอยู่
มีคนปล่อยมือแล้วมันน่าจะมา
วิ่งวิ่งแล้ว รีบวิ่งไปช่วยเพื่อนให้ได้นะ
ไม่เห็นว่ะไม่ได้ยินเสียงหัวใจด้วย
อยู่เสื้อขาววิ่งนะ
ผีอย่างชอบเลย พังบูนกูสิ พังบูนกู ไปไหนละ พี่ยังไม่เห็นอ่ะมันไปไหนละ มันอยู่บ้านเล็กไข่ <laughs> มันหาไม่เจอ มันหาไม่เจอเพราะพี่แอมอยู่ในบูนมันไม่ทิ้งรอยเท้า พี่แอมอยู่ในบูนมันไม่ทิ้งรอยเท้า
ที่ผม
<laughs> จ้า เขาวิ่งอยู่ในบ้านเนี่ย พี่แฮมไปเล่นฝั่งนู้นดีกว่า พี่แฮมมาเจอเพื่อน ระเบิดอะไร
ไม่ว่าจะเป็นหาอะไร
เข้าตู้พี่แฮมบอกเลยเข้าตู้ เข้าตู้แล้วมันจะมีปุ่มให้กดครับระเบิด ไม่รู้
โอ้ยตกใจหมด ไอ้
พี่แฮมขอหาบูนแถวๆ
เครื่อง
ไม่ใช่พี่แฮมจะหาบูนแถวๆ
ขอบคุณเต๋อ
ไม่ใช่ครับระเบิดเหรอ ปามันลงพื้นสิปึ้ง ใช่ปามันลงพื้นแล้วก็ระเบิด พี่แฮมวางบูนให้แล้วเล่นอยู่แถวบูนนั่นแหละ
ครับผม
ได้ไม่มีรอยเท้า
ขอบครับผมขอบครับผม ลูกผีมันลอยฟ้า
อีกเครื่องเดียว
โอ้โอ้เอาผีไปไหนเอา ไปไหน อะไรวะ
มันหารอยเท้าไม่เจอเพราะอยู่ในบูน
หน้ามืดตามัวไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเหมือนไม่ได้กระสับกระส่าย
เขาแทบไม่ได้ปั่นไฟเลยโว้ย อยู่ในบูนนั่นแหละ
ผีหายแล้วนะ
ผีหายใช่ไหมไม่ใช่อย่างอื่นหาย ฮิวิลลี่ต้องเล่นด่านกว้างๆและโล่งๆ
เออมันจะดูถ้าเรายินเสียงแบบ
skill มันจะใช้การไม่ได้ถ้าหากอยู่ในที่แคบๆแบบเนี้ย
เฮ้ย
<laughs> วาดหลบหลีกฆาตกรได้2 ครั้ง โอ้ย
เอาวิ่งตัดหน้ากันเฉยเลยอ่ะวิ่งตัดหน้ากันเฉยเลยอ่ะ ก็ผีจะเป็นของมันไปเลย ประตูไหนพ่อ วิ่งตัดหน้าเฉย
ประตูบ้านใหญ่นะ
โอ้ บ้านใหญ่ไปทางไหน ยังไม่ทันรู้เลยบ้านใหญ่ไปทางไหน ผีอยู่แถวผมอะ
นี่ผีอยู่นี่แหละผีอยู่ประตูใหญ่นี่แหละประตูบ้านใหญ่นี่แหละ อยู่ตรงบูนนี่แหละเห็นหรือยัง
โอ้เห็นแล้ว มันเสียอยู่ประตูไปทางไหน
เดินมาสิเดินมา
ตรงไปเลย
นี่เห็นไหมเนี่ยออกมาจากบูนแล้วเลี้ยวขวามา
โอเคกำลังวิ่งไป ไหน คือบอกทางนี้
เขาเห็นตัวไอ้บาสว่าที่ไหนตรงบ้านใหญ่น่ะ
แล้วก็อยู่บ้านไหนหัวอะไร
อยู่ตรงหน้าบ้านใหญ่เลยนะ
โอ้ เพราะ
เนี่ยหน้าบ้านใหญ่เลยเนี่ย
ไม่ถึง
หน้าบ้านใหญ่เลยเนี่ย
หน้าบ้านตรงไหนวะข้างบ้าน
ข้างบ้านก็เชี่ยแล้วประตูมันออกฝั่งนี้นี่หว่า นี่เจ้าของจะเถียงเหรอ
ข้างมาดูของคือใครคนบอก
ไปละ ไปละ โดนเสียบตายนะ
เราเจอคู่เราเจอคู่นั่นอีกแล้ว คู่ดูโออ่ะ
เวล12
วิ่งขึ้นไปว่า16เลย
<laughs>